One, two, three.
บอกเคล็ดลับการใส่สายเดี่ยวสำหรับสาวอวบอ้วนอย่างเราค่ะว่า สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเอิร์ธ earthpynn อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเอิร์ธจะมาบอกเคล็ดลับการใส่สายเดี่ยวสำหรับสาวอวบอ้วนอย่างเราค่ะว่าใส่แบบไหนแล้วจะดูดีแล้วก็ดูแพงทำให้แบบเสริมความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะจ๊ะถ้าเกิดใครอยากดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับเคล็ดลับในการเลือกใส่สายเดี่ยวของเอิร์ธนะเอิร์ธก็จะเลือกอยู่ทั้งหมด3อย่างค่ะอย่างแรกเลยก็คือสีอันแน่นอนว่าสีที่มันเข้มอ่ะมันก็จะช่วยให้แบบพรางหุ่นของเราได้เนาะแต่ความจริงเอิร์ธไม่ได้ worry อะไรกับสีมากเลยนะคะเพราะว่าเอิร์ธรู้สึกว่าสีสันมันเป็นเรื่องของแบบความสนุกในการแต่งตัวความจริงอันนี้ไม่ต้อง worry เลยก็ได้นะอย่างเอิร์ธเองอย่างเงี้ยก็มีสายเดี่ยวหลายสีเลยเลือกใส่ตามสถานการณ์ต่างๆนะคะดังนั้นก็คือถ้าเกิดใครไม่มั่นใจจริงๆก็พยายามเลือกสายเดี่ยวสีเข้มแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไรอย่างเอิร์ธก็คือไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลยก็ใส่มาทุกสีตามใจของเราได้เลยนะคะอย่างที่สองที่เอิร์ธดูก็คือผ้าค่ะผ้าที่เอิร์ธใส่สายเดี่ยวเนี่ยส่วนมากเลยเอิร์ธจะไม่ค่อยเลือกผ้าที่มันรัดรูปเพราะเอิร์ธรู้สึกว่าเรามีเขาเรียกไงเรามีส่วนโค้งส่วนนูนหลายชั้นมากๆเลยทุกคนนึกออกปะมันอาจจะทำให้แบบทุกอย่างดูรัดดูแน่นมากเกินไปค่ะเอิร์ธเลยจะชอบเลือกเป็นผ้าที่แบบมันเบาๆพลิ้วๆโปร่งสบายอะไรอย่างนี้ก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเอิร์ธมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครบอกว่าเฮ้ยอยากจะใส่สายเดี่ยวที่แบบมันรัดนิดนึงเอิร์ธก็แนะนำว่าให้ใส่คู่กับกางเกงเอวสูงมันก็จะช่วยให้แบบเหมือนแบบปิดพุงไปแล้วทุกคนเหลือแค่ช่วงหน้าอกทำให้เราดูแบบพลางหุ่นไปได้ค่ะอย่างที่3ค่ะก็คือเรื่องของทรงของเสื้อสายเดี่ยวนั่นเองนะคะคืออย่างที่เอิร์ธเน้นย้ำทุกคนไปในคลิปแขนใหญ่ใส่อะไรดีนะว่าเอิร์ธแนะนำให้ทุกคนใส่เป็นเส้นสายสปาเกตตี้แบบนี้สาเหตุที่เอิร์ธแนะนำให้ทุกคนใส่เป็นเส้นแบบนี้นะคะเพราะว่าอ่ะทุกคนก็จะเห็นว่าช่วงนี้เราก็ใหญ่ช่วงนี้เราก็ใหญ่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าสมมุติว่าสายมันใหญ่ขึ้นมาค่ะมันจะเป็นการตัดกันเกินไปว่านี่คือส่วนตัวนี่คือส่วนแขนกลายเป็นว่าทุกอย่างดูใหญ่ไปหมดเลยแต่ว่าพอเป็นเส้นสปาเกตตี้อะค่ะมันก็จะเหมือนแบบเป็นเส้นเดียวผ้าไม่ได้ตัดให้แขนของเราอะมันดูแบบใหญ่มากเกินไปดังนั้นมันก็เลยช่วยพรางหุ่นได้ค่ะแต่ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นเส้นสปาเกตตี้เท่านั้นนะความจริงใหญ่ขึ้นมานี้อีกนิดนึงก็ยังได้ค่ะหรือว่าถ้าสมมติว่าเป็นเส้นใหญ่จริงๆก็ต้องลองดูพวกทรงตรงนี้ว่ามันรับกันไหมบางทีถ้าสมมติว่าตรงนี้เป็นสายใหญ่ใช่ไหมคะแต่ว่าช่วงคอเป็นแบบคอที่เว้าลงมามันก็ช่วยให้แบบเราดูไม่ตันมากเกินไปค่ะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงสายใหญ่แล้วตรงคอก็ยังตันแน่นอีกอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้เราดูแบบแน่นๆตันๆได้นะจ๊ะหรือถ้าเกิดว่าเป็นสายใหญ่อาจจะแบบเลือกดีไซน์ที่แบบมันมีโบ มีอะไรขึ้นมาพรางตาอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยพรางให้แขนเราไม่ใหญ่ได้จ้า ส่วนคอนะคะเอิร์ธจะบอกว่าอะตามเทคนิคของเราแล้วเราก็จะใส่คอวีเป็นส่วนมาก เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคอวีอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้แบบเราดูแบบเอ้ยมีพื้นที่ตรงนี้เยอะดูไม่ตันมากเกินไปนะคะ อันที่เอิร์ธอยากจะหลีกเลี่ยงเลยก็คือเสื้อสายเดี่ยวที่แบบมันตัดตรงแบบตรงและแน่นแบบนี้อย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เราดูอ้วนได้ แต่ถามว่าเราใส่ได้ไหมก็ยังใส่ได้อยู่ค่ะ แต่อาจจะต้อง mix and match ให้มันเท่ากันอย่างเช่น ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเป็นเสื้อ crop ใส่กับกางเกงเอวสูงอย่างเงี้ยก็ยังได้อยู่ หรือว่าความจริงตรงก็ได้แต่ว่าให้มีห้อยๆโค้งๆมานิดนึงอ่ะก็จะช่วยให้เราดูไม่ตันได้นะจ๊ะเออจะพยายามเลือกสายเดี่ยวที่มันค่อนข้างจะใหญ่กว่าตัวเองสักประมาณ 1 เบอร์ค่ะ สมมุติว่าเราแบบอกประมาณ 36 37 ใช่ปะเออก็จะเลือกเสื้อประมาณ 38 39 ค่ะ เพื่อที่จะรู้สึกว่าเอ้ยพอใส่เดี่ยวมันแบบหลวมๆอย่างเงี้ยมันจะช่วยพรางให้เราดูตัวเล็กได้มาถึงเคล็ดลับการใส่สายเดี่ยวของเอิญนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ 3 อย่างค่ะอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเพิ่มเอวให้เรานะคะ โดยการใส่เสื้อเข้าไปในกางเกงหรือว่า tuck in เข้าไปนะคะ อย่างที่ 2 เลยค่ะ ก็คือถ้าสมมติว่าเสื้อสายเดี่ยวของเราเป็นสายที่ค่อนข้างใหญ่ หรือมีระบายเอิญก็จะไม่เอาเสื้อสายเข้าไปในกางเกง แต่ว่าจะเลือกกางเกงที่แบบมันไม่ได้บานไม่ได้เถอะทะมากเกินไป แล้วก็ปล่อยชายเขาออกมาเลยค่ะ เพื่อที่จะแบบว่าช่วยบังพุงของเราให้เราดูแบบอ่ะผอมเพรียวเหมือนแบบวันนี้ฉันมาในลุคสบายๆแบบชิลๆนะ อย่างที่ 3 เลยค่ะ ก็คือถ้าสมมติว่าสายเดี่ยวที่เราใส่มันอาจจะตัวเล็กไปหรืออาจจะดูแน่นหน่อยเออจะใส่กับกางเกงขาสั้นที่ค่อนข้างปล่อยค่ะ มันก็จะเหมือนช่วยให้แบบดู balance กันสำหรับวันนี้นะคะเออก็มีตัวอย่างของเสื้อสายเดี่ยวมาให้ดูกันด้วยนะคะ อย่างเช่นตัวแรกตัวนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเสื้อสายเดี่ยวซาตินที่เขาฮิตกันเลยก็คือข้างล่างอาจจะย้วยๆแบบนี้ ซึ่งถามว่าเราใส่ได้ไหมคนอวบอย่างเราใส่ได้เลยนะคะ เพราะว่าการย้วยเนี่ยมันก็เหมือนประหนึ่งเสื้อคอวีอะทุกคนเราอาจจะแบบจับๆให้มันย้วยๆมาแบบเป็นคอวีนิดนึง มันก็ช่วยให้เราอะมีเนื้อที่ตรงนี้ดูไม่ตันได้นะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นสายเดี่ยว lookbook ตัวนี้นะคะ จะเห็นว่าคอของเขาเว้าลงไปนิดนึงแต่ไม่ถึงกับคอวีนะ ซึ่งก็จะช่วยให้เราดูไม่ตันมากค่ะ แต่ว่าปลายเสื้อของเขาจะค่อนข้างที่จะบาน เราอะก็สามารถที่จะใส่ได้กับกางเกงสีดำตัวเดิมเลย แต่ว่าไม่ต้องใส่ชายเข้าไปความจริงใส่ชายเสื้อเข้าไปก็ได้เป็นอีกลุคหนึ่งที่ดูแบบทางการขึ้นนะคะ หรือว่าจะเพิ่มความชิลโดยการปล่อยชายเขาออกมาอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเป็นวันชิลๆได้เลยสำหรับเสื้อที่เป็นระบายนะคะ ก็บอกเลยว่าใส่ได้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ เพียงแต่ช่วงของระบายอย่าให้มันรัดแน่นมากเกินไป เพราะว่าถ้าสมมติว่าเสื้อมันมีระบายอยู่ด้านบนใช่ไหมแล้วมันแน่นกับหน้าอกเราอีกอ่ะมันก็จะทำให้แบบเราดูตันดูแบบพองไปใหญ่เลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นสายเดี่ยวที่แบบใหญ่ขึ้นมานิดนึงไม่ถึงกับเส้นสปาเกตตี้นะคะ แต่ว่าเส้นนี้เนี่ยเออยังรู้สึกว่ามันได้อยู่ค่ะ เทียบจากคอของเขานะคะ ที่แบบเป็นคอโค้งๆนะคะ ก็จะช่วยให้แบบเอ้ยเราก็ยังดูน่ารัก cute ๆอยู่นะจ๊ะตัวต่อมาค่ะก็จะเป็นทรงตรงๆอย่างที่เอิร์ธบอกเลยนะคะ ที่แบบอ่ะเอิร์ธอาจจะไม่ค่อยชอบใส่เท่าไหร่ แต่ว่าอย่างตัวนี้เนี่ยเส้นของเขาก็ไม่ใหญ่มากนะคะ ส่วนตัวผ้าของเขาก็เป็นเสื้อ crop ที่แบบระบายเปิดเนาะแล้วก็เลือกใส่กับกางเกงเอวสูงที่แบบมันปิดพุงเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วยให้ลุคนี้ดู คิ้วๆไปได้นะจ๊ะมาต่อกันที่เสื้อสายเดี่ยวคอวีที่บอกเลยว่าใส่ยังไงก็ผอมนะคะ ตัวอย่างนี้มันเป็นเดรสค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นสายเดี่ยวธรรมดาก็ได้อยู่นะเนี่ยใส่ปุ๊บก็จะดูแขนเล็กดูผอมดูเพรียวขึ้นมาเลยตัวสุดท้ายค่ะกับเสื้อที่แขนของเขาจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ใหญ่มากที่ถึงมาตัดช่วงแขนกับช่วงตัวของเราให้มันดูใหญ่นะคะ แต่ก็แนะนำว่าเนี่ยเขาก็รอดตรงที่เขามีโบอยู่ข้างบนค่ะทำให้ตัวโบอ่ะมันแบบเหมือนมาดึงสายตาไปนะคะทำให้ช่วยพรางให้แขนของเราอ่ะไม่ดูใหญ่มากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับเคล็ดลับการใส่เสื้อสายเดี่ยวของเอิร์ธนะคะ ยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กันได้นะคะ แต่สิ่งที่อยากให้มีเลยก็คือความมั่นใจของทุกคนค่ะ ถ้าเรามั่นใจแล้วยังไงการแต่งตัวของเราวันนั้นก็จะดูสวยแน่นอน เพราะว่าเรามั่นใจแล้วก็จะสามารถเดินออกจากบ้านได้อย่างเฉิดฉายเนาะไม่ใช่ว่าแบบใส่ไปแล้วเราก็แบบมานั่งเขียมๆเดินเขียมๆอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ความมั่นใจของตัวเราลดลงนะคะ ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเอ้ยยังไม่กล้าที่จะทำยังไงดี ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีเลยที่เราสามารถที่จะแต่งตัวแล้วก็ส่องกระจกอยู่บ้าน แล้วก็ดูสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ พอโควิดหมดปุ๊บก็ออกมาเดินเฉิดฉายได้อย่างมั่นใจเลยนะจ๊ะถ้าเกิดสมมติว่าใครมีเคล็ดลับการใส่สายเดี่ยวยังไง ก็สามารถที่จะพิมพ์บอกกันได้นะคะจะได้เอามาปรับใช้กันด้วยนะจ๊ะส่วนรายละเอียดของเสื้อผ้าแต่ละตัวนะคะ ว่าซื้อที่ไหนอะไรยังไงอยู่ที่ description แล้วนะคะ คลิกลงไปดูกันได้เลยจ้ะและเหมือนเดิมเลยว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเอิร์ธด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของเราที่จะลงกันแบบทุกวันพุธแล้วก็ทุกวันศุกร์2 ทุ่มแน่นอนจ้าโอเคค่ะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย